คอ แล้วตัวอะไรอีก
มันเวฟไม่ดูอ่ะ
โอ้โหคออ่ะ
น้ำหมูเติมเยอะมาก เพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงหมู
ก็โทรโทรเบอร์นี้เลยว่าส่งของมาได้ไหมทักไลน์พี่หน่อย
ขออันนี้เก็บไว้ก่อน
เราจะได้เข้าไปดู
อันนี้เอาไว้ทำอาหาร
หนังสือ
นะครับ
ตอนนี้เพิ่งเอา
ทำกระจกก่อน
ยังไม่ถึงเลย
ใช้ไม้ไป ใช้ประตูประตู ใช้ประตูครับ ใช้ประตู
เบอร์นี้พรุ่งนี้ประกอบส่งได้ หรือจะเอา แต่ว่าพอที่เขาบอกว่าส่งก็ก็โอนตังเนาะ
ใช่เอาตัวนี้แหละ
ถ้าโอนตังคือเขาบอก เอา
พอน่าจะชัดตรงที่ ตรงที่มันเสร็จแล้ว
ประมาณแปดร้อยบาท แล้วเป็นกำลังใจ
ขั้นตอนต่อไปก็แค่ไปหาหมูมากันนี้ครับ ไปหาหมูมาก่อน ไปหาหมูอีทมาก่อน เออไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ตีหมู ลากหมูมา ไปครับ หมูสปีดครับ หมูสปีดครับ คุณหมูสปีด หมูสปีดครับ หมูสปีด หมูสปีดครับ หมูสปีดมา มาไอ้หนู เดี๋ยวพาไปบ้านไอ้หนู แกะบอกอะไรวะนะ ไอ้หนู
ไม่แน่เลย
ไม่หนู เข้ามาเลยอีหนู
เออ
ตั้งร้อยกว่าพัดดู ร้อยเหรอ
เราเราโทรให้เขาเลยก็ได้
นี่
เจดี พัสดุเจดีนะ มัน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 ข้างหลังเขียน
เขียนปลั๊กไฟของโรงแรมเนี่ยใช่แน่เลย
ข้างหลังเขียนผู้ส่งข้างหน้าเขียนไว้ ดีซี
M O N ช่วยหนูจำหน่อย M O N
นี่วันนี้
T R E E
อ๋อมนตรีใช่แล้วเออเออ
ช่วยหนูจำหน่อยหนูจะเอาไปเขียน อ่าถ้าใช่พี่เขียน
M O N
อ่า
E R
อ่า ฮ่า อ่า
อืม
อ่า
พี่เขียนภาษาไทยได้
เราจะเราจะเปิดตรงนี้นะครับแล้วเรา
รู้เรื่องนะ
จะปล่อยให้
เนี่ย
มันถล่มมาตรงนี้นะ
พี่ถ้าพลาดถ้าเรา
พวกหนูอ่ะ
ของเสร็จแล้วค่ะ
ช่างมันไม่เป็นไรเอาเข้ากรงเดียวกันนั่นแหละ จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมูแล้วจะหมูแล้วจะหมูอีกแล้ว หมูอีก
เสร็จแล้วไงถ้าทักไปอีกทีนะคะ
มา มาหมูหมูสปีด
พี่เขียนให้หน่อย
โอ้ยหมูสปีดครับ อันนี้คุณหมูสปีดนะไม่ใช่คุณชายสปีด
โอ้นี่ไง
What
ว่าอยู่มันไม่เหมือนกับของนั้น
What the hell What the hell
เอานานเท่าไหร่
เอ้ยมามาไอ้หนู
เก้าร้อยไงก็อยู่ในรถอยู่
ไอ้หมู
แปดร้อยห้าสิบด้วยซ้ำเนี่ยพี่รับ
สปีดมาแน่
โอ
งานเอง้แน่นอน
มานี่หมูสปีดมานี่ มันต้องทำเป็นคอกแล้วแหละอย่างเงี้ย
แปดร้อยห้าสิบ
อย่างนี้ไม่ไหวครับเดี๋ยวทำเป็นคอกเอา
ทั้งหมดเก้าร้อยบาท
เอ้ยอี
ถูก
อี
ปลายทางมันหกร้อย
อืมให้เข้าห้องดีๆไหมเข้าไปละ
มาตั้งแต่ต้นเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำรั้วละไปละ ทำรั้วดีฝ่าแต่เรารั้วแบบนี้ใช่ไหม ฉะนั้นเราก็ต้องหาไม้นะครับ
เดี๋ยวผมหา
แต่ขี้เกียจหาโอ้ยขี้เกียจทุกอย่างเลย
เดี๋ยว
เซฟก่อน เอาหมดแต่นะ แน่ใจนะว่ายังไม่ให้นอนนะ นอนได้สักทีโด ตื่นแล้วเอ้ยเป็นเช้าที่สดใสมากมาก เฮ้ยไม่น่าทำเลย ที่อะไรพวก ขวานมา แหม ต้องไปทุบทิ้งทุกอย่างเลย อ่ะทุบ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 ทิ้งทุบทิ้งทุบทิ้ง หมูฮีท หมูฮีทสโต หมูอี เฮ็ดอีหยัง อีหยัง อีหยังบุ เฮ็ดหยัง จักว่าเรา จัก แล้วก็จักว่าเราสิลงไปเฮ็ดหยัง อย่าซ่า อย่าซ่าสองแสนห้าแล้วนะอย่าซ่า มึงอย่าซ่า มึงอย่าซ่า อย่าซ่า แสดงออก เอานะ ไม่ใหญ่กว่านี้ดีกว่า นี่น่าจะเพอร์เฟกต์ โอ เว เอ อาร์ วี โอ เจ โอ กูรู้แล้วมึงมีหมู่เป็นบักบิ๊กอะ หมู่เป็นบักบิ๊กกูรู้แล้ว ยัง มึงเป็นบักมึงเป็นมึงมีหมู่เป็นบักบิ๊กกูก็บ่เป็นหยัง ก็อยู่คนเดียว ได้
เสร็จแล้ว
เฮ็ดหยังคนเดียวได้ กูก็เล่นกับบักตัน แต่กูบ่ได้เอาแต่ใจ
น้ำรู้ไหมว่าพี่เขียนใส่เนี่ยดีนะ เพราะอะไรเพราะความ พี่เอาพวกนี้ไปอ่านหนังสือแล้วมันลงลึกมันเป็น
อืม
เออพี่ไม่ต้องจ้างนะ
แล้วแล้วพี่ก็เอากับน้ำดาวไปเก็บค่ะ
เออ
แล้วจะเก็บ ในลิ้นชักอ่ะไปใส่ไว้เลยพี่ก็ไปเก็บ
จะดู
พี่ก็เก็บไว้แถวนี้แหละถ้าเป็นอย่างนี้หนูไม่เก็บหรอก เดี๋ยวหนูไปหาที่เก็บ
โอ้ โอ้ ขอแค่เพื่อ ผมเพิ่งรู้ว่าผมเล่นไปหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย โอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ